แพ็กเกจตรวจสุขภาพต้อนรับปีใหม่ HealthyNewYear ลดสูงสุดถึง เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ โปรแกรมตรวจสุขภาพ NewYearPlus สำหรับผู้ชาย ห้าสิบสอง รายการตรวจ ราคา เก้าพันเก้าร้อย บาท จากราคาปกติ หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ บาท และแพ็กเกจตรวจสุขภาพ NewYearPlus สำหรับผู้หญิง ห้าสิบห้า รายการตรวจ ราคา เก้าพันเก้าร้อย บาท จากราคาปกติ สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท พิเศษสุดๆ เลือกรับ หนึ่ง รายการตรวจไม่เสียค่าใช้จ่ายเพิ่ม มีให้เลือกถึง หก รายการตรวจ หนึ่ง ตรวจหัวใจด้วยคลื่นเสียงสะท้อนความถี่สูง สอง ตรวจสมรรถภาพหัวใจขณะออกกำลังกาย สาม ตรวจหาคราบหินปูนในหลอดเลือดหัวใจ สี่ ตรวจหาความหนาแน่นในมวลกระดูก สอง ส่วน ห้า ตรวจเอ็กซเรย์ข้อเข่าซ้ายและขวา และ หก ตรวจมะเร็งเต้านมและอัลตราซาวด์เต้านม ราคาสุดคุ้มขนาดนี้ไม่ซื้อไม่ได้แล้วนะคะ วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เข้ารับบริการได้ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใครที่สนใจอยากซื้อไปกดที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะ